นะฮะวันนี้ปีที่แล้วโอ้โหเพลงนี้มีของมิวไหมผมไม่ร้องนะต้องขอไปด้วยแต่อิจฉาเนี่ยพอจะสวยๆได้อยู่นะครับอ่ะลองขอมาใหม่แล้วกันนะเพลงที่ขอมานะครับเพอร์พีซอันนี้ก็ไม่เคยแกะร้องเหมือนกันนะเป็นเพลงเป็นวงเดียวที่เราไม่เคยแกะวงเขาเล่นเพลงเขาเล่นเลยเพลงนี้ก่อนแล้วกันเอาที่เล่นได้ก่อนนะฮะมีขอเพลงจากพี่จีนกสิดิตมานะครับผมหนึ่งเพลงนี้นะครับกลายเป็นเพลงอมตะอีกหนึ่งเพลงสวัสดีด้านหน้าด้วยสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยแล้วกันนะครับ รับฟังเรื่องราว
Don't even think about running away, sweetie.
ที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเธอเจ็บช้ำเพราะรักที่เปลี่ยนไป รู้ดี ฉันเองที่รอไม่นานให้เธอเปิดใจและรับมันเอาไว้ วันเวลานานเท่าไร เธอยังมองไม่เห็นใคร
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อนเฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันช่วยกันรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจจะไม่ใจวุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจเพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ
ระวังด้วย ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ฉันเองเข้าใจว่าคงต้องใช้เวลาหากรักยังพอจะมีวันทุกลม
เยี่ยมเลย
หายใจเธอรู้บ้างไหมมีใครที่คอยเฝ้ารักและห่วงใย
ได้ปืนแล้ว
วันเวลานานเท่าไร เธอยังมองไม่เห็นใคร ตัวเธอเองยังต้องการเวลาก่อนเฝ้ามองดูเธอที่ไกลห่างอาจจะมีสักวันมารอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจจะไม่ใจวุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจเพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจอย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจจะไม่ใจวุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ จากคือไม่มีดาวแต่แต่ในตอนเช้านั้นดูสดใส เธอยังมีใครที่อยู่ตรงนี้ เธอคือกับฉันแล้วเลิกเสียที ก็อยากให้นาทีนี้เรารักกัน แค่นี้ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมแต่จบไม่เหมือนเดิมเล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีตฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่แต่ว่าเธอจะกลับมาอ่านมันไหม เอ้ย แต่ว่าเธอจะกลับมาอ่านไหมถึงแม้เธอไม่อ่านฉันก็จะวางยายอยู่ดีจะตีพิมพ์เป็นฉบับจนกว่าเธอจะคืนและกลับมาไม่ต้องสั่ง มาวันนี้จะร้องวันนี้ฉันจะได้กลองจะเป็นที่รักใจมันจะทำไม่ได้แล้วเรื่องยังไม่ตอนใจไม่ได้ไม่ได้มันเป็นลิควิดเราไม่เราเราเราจะมาเป็นลิควิดชีวิตที่เราจะวิกฤตเอาสาวมามาเก็บผิดไปน้ำตาจะไหลไม่ทันจะได้ประมาณไม่มีสกิปที่เธอจุกที่ภาษาสุริมที่ปากและลิปสติกฉันรอที่นอนในก่อนที่หาระวังจะกลับมานี่คิวปีที่โปรที่แบรนด์สองเรื่องราวเก็บไว้รู้ไหม everywhere you see for me since oh ถึงแม้ว่าฉันจะมีชู้แต่ก็ยังไม่กลัวที่จะลองก็แค่อยากจะให้มันได้เจอแม้ว่าเธอจะกวางมันลบร้อนเรื่องแค่ไม่กดรอและยังไม่พร้อมจะจบตอนนี้ยังรู้ว่าไม่อ่อนนอนใช้เวลาเมื่อก่อนรอเลยไม่ยืนและตัดรอน พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมแต่จบไม่เหมือนเดิมเอ้าเล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีตฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่แต่ว่าเธอจะกลับมาอ่านมันไหมแต่ตอนจบไม่เหมือนเดิม So we talk about it, you call me a play. So we talk about it, you call me again. Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone. So we talk about it, you call me a play. So we talk about it, you call me again. Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone. ก่อนที่คิดจะไปอยากจะกอดที่ได้ไหมจะต้องทำยังไงฉันไม่อยากจะร้องไห้ Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone. ไม่รู้จะเป็นอะไรในคนที่ใจร้ายหากว่าฉันได้ทำอะไรที่มันไม่น่ารัก Baby มันจะ drive me crazy แต่ได้ในใจไม่เธอเจ็บวันหนึ่งฉันอาจจะเป็นคนไม่ดี So we talk about it, you call me a babe. So we talk about it, you call me again. Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone. So we talk about it, you call me a babe. So we talk about it, you call me again. Why you so cold? Leave me alone. Why you so cold? Leave me alone.
ไปที่คลังแสง
บอกได้บอกได้บอกได้ว่าคิดว่าเธอเป็นคนที่ใจ Only you by my side ไม่นานเราจะให้มันเธอมีเขามาเคียงข้างเวลาที่เธอจะเรียนมันร้ายมันทำสบายดีไหมหากฉันไม่ต้องการเธอจะให้มองเธอไม่ว่าอะไรอยากบอกว่า I don't give a fuck เวลาที่เธอไม่ต้องการฉันเลยเพราะเธอบอกกันนั้นบอกคนที่ฉันนั้นคงเป็นฉันไม่เคยอยู่กับเราคงดีจะอยู่เธอหน้าคนดีเข้าใจว่าเธอหวังดีแต่ว่าความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไงพอในตาทุกครั้งก็มีแต่เธออยากไป ต้องการกำลังใจหากต้องมีเธอจะเอาแบบคุณมารักกัน แต่จะดีกว่าไหมถ้าเธอจะปล่อยฉันไป เพียงเธอมาทำด้วยความห่วงใยเพียงทำร้ายกันเข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น
Hitless mission
แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ทำด้วยความห่วงใยเพียงทำร้าย
Dominating.
ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจ ใช่ไหม มันหายไปมันหายไป ที่น้ำตามันไหลเพราะรู้สึกตัวสักที
ขอของหน่อย
ว่าเธอไม่ได้รักไม่ได้สนใจกับคนอย่างฉัน ก่อนที่เธอรักหมดทั้งใจคงเป็นเขาคนเดียวเลยใช่ไหมไม่มีใคร
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
แทนที่เขาได้เลยเจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเหลือเขาเจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อคนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอ ช่วยกันหน่อยฉันมันก็คือทำให้เธอใครเหงาทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง เจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเหลือเขาเจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อคนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็คือทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉา ฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็คือทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง อันหนึ่งเพลงนะครับผมจากมิวนะครับขออนุญาตเล่นเพลงนี้แล้วกันนะฮะที่ขอมาวันนี้ที่แล้วมีของมาพอดีเลยจัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมขอเพลงมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณกับน้ำใจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทิปนะครับเงินมากน้อยไม่สำคัญนะครับผมนะฮะขอให้ลูกค้าได้ฟังเพลงก็เป็นความพอใจของเราแล้วนั่นแน่ เล่นไม่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับลองแนะนำเพลงที่อยากฟังไปเรื่อยๆนะครับ บางเพลงไม่ได้ขอไปก่อนเลย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อ่ะมาแล้วนะเมื่อกี้ได้ดูว่าวันไหนอะเพอร์พีซนะฮะ
วันที่ยี่สิบแปดฮะยี่สิบแปด
เฮ้ยคุณทำการบ้านดีมากเลย
เมื่อกี้มันดูยี่สิบแปดยี่สิบแปดกุมภา
อ๋อยี่สิบแปดนี้เหรอ อ๋อเดือนหน้าเลยเหรอ
สิ้นเดือนเลย
อ๋อเดือนหน้านะครับผมแฟนคลับวงเพอร์พีซนะครับอย่าลืมมาสนุกด้วยกันนะครับมาฟังเพลงเพราะๆนะครับเจ้าของเพลงอะไรนะเพลงดังๆเนาะ
อ่า อันนี้อาจจะรู้ชื่อเพลงนี่อาจจะเป็นเพราะเธอ
อาจจะเป็นเพราะเธอ
เพราะฉันเองนี่หว่า
อาจจะเป็นเพราะฉันเองหรือเพราะเธออะไรเรา
อ่านอ่าน
แต่ว่าชาวบางแสนชอบเรานี่เลย
ระวังด้วย
โอ้โหเยี่ยมเลยคอนเสิร์ตเราลงกันแบบรัวๆนะครับนอกจากเพอร์พีซมีวงอะไรครับ
โลโมนะโลโมโซนิก
โลโมโซนิกนะครับ ผมเราโลโมโซนิก
Hitless mission accepted.
มารอบที่สอง
ลองแล้วสองแล้วจำได้วันนั้นโดนพี่บอยด่าอยู่ไม่ยอมลุกขึ้นยืน แล้วก็มีวงฟรีแฮนด์ด้วยนะครับผมนะฮะฟรีแฮนด์นี่คือแบบวาดมือแบบวาดมือไม่ต้องมีแบบหรือว่าเป็นวงหนึ่งของเสถียรทำมือนี่ย้ายมาทำ อ่ะฟรีแฮนด์เจ้าของเพลงอ่ะขอให้เธอใจดีนั่นเองนะครับเจ้าของเพลงนี้แล้วก็มีอะไรนะรสหวานด้วยรสหวานเพลงเพราะๆของเขานะครับอ่ะสามวงสามคอนเสิร์ตนะอย่าลืมมาสนุกด้วยกันนะครับวันไหนก็ดูเอาเองนะ อ่ะมาจนได้นะเพลงนี้นะฮะ เป็นเพลงที่ถูกขอขึ้นมามากที่สุดตั้งแต่เรารับไอแอปเข้ามาเล่นกีตาร์ที่วง เพลงประจำตัวแอปหลายคนถามว่ามือกีตาร์คนเราไปไหน
ไปไหนฮะ
ออกไปแล้วฮะโดนไล่ออกไป นะครับเพราะว่า
มันออกรอบรอบที่เท่าไหร่วะ
ออกเหมือนเมียมันเลิกกันกี่รอบก็กลับมาอยู่กันด้วยกันเหมือนเดิม อ่ะมีคนขอดักคนซั่วมาฮะดักคนซั่ว ตอนนี้เล่นแบบเวอร์ชันอ่าเวอร์ชัน original นะ เวอร์ชันทางไทยเราไม่ได้แกะนะครับผม มันก็ไม่ original เท่าไหร่หรอกมันก็เป็นเวอร์ชันพวกกูเองนี่แหละพูดง่าย ส่งได้เป็นเขาขัวหัวหอมลอยมาคอลอยมาแต่ไกลจากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็นงานแต่งสองสิมีก้อยสินสร้อยจุเอาขาวน้อยามแลงมันคือสิมีแห่งขันใดจากโบสาวหนึ่ง ยางลัดหงมาหากับฝากหน้าคอยบุญละเด้อแม้งานแต่งบุญเลอคืนว่างานบุญแจกเรา
ของอยู่นี่
เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น
ของอยู่นี่
ผู้สาวเฮาเขาบ่ได้เสิร์เฮาเป็นยังคือมาด่านมา โอ้ยนี่ให้อยู่ข้างหลักหัวเอื้อนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นควัน เปิดแรงเสียงดังจนจนเป็นตามพูดหายเป็นอย่างเอาชื่อร้องให้เจ็บเป็นตานาย เอาไปขอมาบักคนสัวจังอายมันเอาเราอย่าป่าเป็นเป็นไงมันบ่เหมาะกับไอ้ใครแน่แต่ไปลอกอาเซนเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดห่วงมาเอาก็เป็นที่ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันได้
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ ไปตรงนั้น ไปที่คลังแสง ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
ซิกิตาโซ เอาอีกรอบนึงนะครับพี่น้องมาบักคนสัวจังอายมันเอาเราอย่าป่าเป่งเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไอ้ใครแน่แต่ไปลอกอาเซนเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมาเอาก็เป็นที่ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจบักคนสัวจังอายมันเอาเราอย่าป่าเป่งเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไอ้ใครแน่แต่ไปลอกอาเซนเราบักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอด ก็เป็นที่ข้าเขาเราเสียเขาไว้บ่ทัน ได้
Wipe out.
อ่ะเราขึ้นมานะครับเพลงนี้นะฮะจากพี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวขอแต่ก็เล่นเพลงเป็นเพลงแบบว่าอีสานนะครับขออีกสักเพลงหนึ่งเป็นเพลงเก่าๆนะครับไม่ค่อยได้ยินเล่นนะครับเป็นของวงชื่อวงชื่อวงเขาชื่อวงเซลล์นะฮะเป็นวงประเทศเพื่อน บ้าน
I'm not the bad guy here.
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า